แต่ก่อนที่จะ จะเจอผีเนี่ย
อา
ขนลุก
เราก็ เราก็นั่งอธิษฐานที่ร้าน เพราะมือเนี่ย
อืม
มือมันจะอย่างงี้ แล้วต้องให้พ่อบ้านเอาครีมนวด
จับขวดหล่นนะ
จับอะไรไม่ได้ จับอะไรหลุด หลุดไม่มีแรง เนี่ยเราก็ให้พ่อบ้านนวด แล้วก็ดึงทุกวัน ดึงทุกวัน ดึงทุกวัน แล้วมันจะปวดตามข้อเนี่ย
อืม
ปวด แล้วก็วันพระวันโกนมันจะปวดในตัว แล้วร้อน ร้อนในตัวมากเลย
อืม อืม
แล้วก็นอนไม่ได้ คืนนั้นตี สอง มันไม่รู้ตัวหรอก พิมพ์มาหาอาจารย์เบญน่ะ
อืม
ตี สอง ไม่ไหวแล้ว ต้องไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อืม
พอดี พอจะมาปุ๊บ เจ้านี่โดนมีด เอ่อ ไอ้เนี่ยฟันลูกหมูฟันขา
อืมลูกหมู
อืม
ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
อธิษฐานว่าเอารูปอาจารย์ไตรคืนนั้นตีสองก็เอารูปท่านขึ้นมาในโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วก็ขอให้ท่านช่วย ก็จะเห็น เห็น เห็นในนิมิตที่เรานึกถึงอาจารย์จะเห็นฤาษีองค์หนึ่ง
อืม
ก็บอกว่า ปู่ขอให้หนูหายนะ ให้หนูหายจากเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขอให้สามีหนูหายขากระตุก ให้ลูกหนูหายไอ หนูจะไปกราบอาจารย์ เสร็จแล้วไอ้เราน่ะมือที่มันกำแล้วล็อกใช่ไหม พอ พอมันอยู่อย่างเงี้ย มันจะต้องดึงออก แต่กำแล้วมันจะล็อกเลย แต่นี่มันกำได้อย่างนี้ เหมือนคนที่เข้ามาในรายการที่มาจากเมืองนอกอะ
อืม
เราก็ลองทำดู เฮ้ย มันกำได้ กำได้แล้ว แล้วนอนแอบดูขาหายกระตุกแล้ว แต่ตั้งแต่โดนลูกหมูวันนั้น ขากลับมากระตุกเหมือนเดิม
เริ่มกลับมากระตุกอืม
อืม
อ่า
แกนอนแล้วขาจะกระตุกอย่างเงี้ย
แต่กระตุกไม่แรงแต่จะ
อืม
กระตุกนอนจะตึก
อืม
อา
แต่สวดมนต์นะ ถ้าสวดมนต์จะกระตุกมาก
มีสวดมนต์นะ
อา
จะกระตุกพุบพับพุบพับพุบพับแต่
เออ
แต่วันที่จะหายอะแกบอกมันหนา
บังคับไม่ได้
ที่อธิษฐานบอกอาจารย์แล้วมันหนา แล้วมันหลุดออกไปเลย แต่กลับมาลูกหมูฟัน
เออ
ฟันอีกกลับมา
บอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปแล้วเจ้ากรรมเขาไม่
<laughs>
เจ้ากรรมไม่ให้ไป
ให้ไปหรือเปล่า
อา
หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ผมผมขอโทษนะ
เดี๋ยวหนูบอก ก็หนูบอกเลยว่าหนูอะเป็นคนพาไปเองใครจะมีอะไรก็มากับหนูเนี่ยเพราะว่าหนูพาไปเอง
อา อา อา
<chuckles>
ดีแล้วเป็นพลังกตัญญ
อืมถ้าไม่เจอกับตัวนี้ไม่รู้เลยูนะคะทุกคนเอ้ย
พลังกตัญญู
แล้วบอกโรคทุกโรคมีเจ้ากรรม แต่พูด
เรื่องนี้เลย
อืม
กับใครไม่ได้
พูดกับพี่น้องนอกนอกบ้านเขาจะว่าเราไม่ปกติ
ใช่ๆ อา
ก็รู้กันในครอบครัวบอกคนอื่นไม่ได้
<laughs>
เขาไม่เชื่อ